สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Last Minute คิด สิบแปด บวก วันนี้เราได้รับเกียรติจากสาวน้อยดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมาก ไม่ใช่แค่หน้าตาที่สวย เป็นปากที่ดีด้วย เธอคือเรื่องของพลอยนะครับ
สวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีครับน้องพลอยครับ เป็นไงมาไงครับถึงมารายการนี้
ทำไมสุภาพแปลกๆวะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูออกไลน์มึงไม่ต้องรออะไรมาก
อ๋อ เป็นยังไงยังไง เป็นไงมาไงถึงมารายการนี้
ใช่ครับผม
มาคุยงาน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้คิดอะไรพี่บอลบอกว่าเอ้ยมาคุยงานกันโอเคก็อ่ะโอเคมานั่งคุยงานกัน ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัว
ครับ แล้วอีท่าไหนครับมามารายการผมได้เนี่ย
นั่นนี่ทำไมอะมาทำไมให้พลอยมาทำไม
อันนี้รู้ยังรายการเราเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้วให้พลอยมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้
ทำไมคุณไม่ทำการบ้านเลยวะ
แล้วทำไมผู้จัดการไม่บอกว่าพลอยต้องมาถ่าย
นี่แหละคือนักแสดงการเป็นเด็กของเขาเนี่ยโมเดลลิ่งเขาเนี่ยคุณต้องพร้อมทุกๆสถานการณ์
ก็คือต้อง immediately ได้ตลอดเวลา
ใช่คุณต้องพร้อมรับมือสถานการณ์
อ๋อ
แต่อย่างไรก็แต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในรายการของเราไม่ได้มีแค่พลอยนะครับ
ค่ะ
แต่นี่คือตัวนี้ครับ เทนนี่เชิ้ตครับ สุดยอดเสื้อที่มาแรงแห่งยุคไม่แพ้ไอ้พลอย เสื้อตัวนี้สีเขียวอะไรนะหมดแล้วด้วย
ตอนนี้ของหมดสีเขียวหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จะมีแต่สีขาวกับสีดำนะคะ
ผลิตแค่หนึ่งตัว ผลิตแค่หนึ่งตัวเลยเนี่ย
ถูกสองตัว
สอง โหไม่ต้องบอกก็ได้หยุดกูอยู่อยู่กับกูตัวนึงแล้ว รุ่น limited นะครับ มีเบอร์สิบอยู่กลางหลัง
ข้างหลังนะคะจะมีเขียนว่า everyday with Tenny นะ
เสื้อนี้มีคุณภาพมีคุณค่า ซักได้ร้อยครั้ง
ครั้งแต่ครั้งแรก
ครั้งที่สองตัวตัววายหลุดไปเรียบร้อย เป็นเทนอย่างเดียวเลยนะฮะอ่ะมาคุยกันหน่อยพลอยรายการของเราเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือยังไม่ยังไม่รู้จริง อันนี้คือ real
ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้แบบไม่รู้อะไรเลย
real สัสๆเลย เราจะพูดถึงสาวบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ว่าเข้าวงการมาได้อย่างไร
อ่าฮะ
และเคยเจอการ sexual harassment หรือการล่วงละเมิด หรือการล่วงล้ำหรือการแบบล้ำเส้นอะไรจากแฟนๆ หรือคนอื่นๆแล้วเรารับมือกับมันยังไงอะเริ่มต้นเลย
อ๋อ ค่ะ
พลอย สุรีย์เธอเข้าวงการตรงนี้มาได้เยี่ยงไร
อือฮึ ก็เพราะว่าคุณเทนนิสัน
อันนี้คือ
อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริง
เอเย่นของวงการของบ้านเรา
คือสมัยก่อนอะยุคตอนนั้นประมาณปี สองพันสิบสี่-สิบห้า
ครับผม
มันจะเป็นยุคของเกรียนฟุตบอล
อ่า
ที่โด่งดังมากแล้วทีเนี้ยพลอยอะก็ด้วยความที่ยังเป็นเด็ก
ครับผม
ก็จะชอบไปเม้น
เด็กประมาณตอนนั้นประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เออเพิ่งจบม หกอะม หก
โอ้เด็กน้อยมากสิบแปดสิบเก้า
อ่าแล้วเราก็จะชอบไปเม้นในเพจเราเม้นเราก็จะชอบเม้นกวนตีนสไตล์เรา
อ่า อ๋อ
คือเราเป็นอย่างนี้ของเรามานานแล้วอ่าเราก็จะไปเม้นที่เนี้ยเราไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าคอมเมนต์เรามักจะได้ความสนใจด้วยความที่เราเป็นผู้หญิง
อ่า
เราก็ไม่คิดอะไร
หรือเอาพูดตรงๆเลยคือคือคุณสวยว่างั้นคุณคุณจะบอกคุณสวย
ไม่ ไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยนะตอนนั้นแต่
พูดมาเถอะพูดมาเถอะพูดมาเถอะ
ตอนนี้สวยตอนเด็กไม่สวย
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> แล้วทีเนี้ยมีวันหนึ่งเราก็ใส่เสื้อเชลซีลง เพราะเราไปดูเชลซีตอนที่เชลซีมาไทยปี
อ่า
สองพันสิบห้า
อ่า
มั้ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วคุณเทนนี่อ่ะเขาเอารูปเราไปลงในเพจ
อืม
ทีเนี้ยมีคนมาคอมเมนต์แบบว่า sexual harassment เราเยอะมาก
อ๋อเหรอตอนนั้นคือเยอะมาก
ใช่ใช่หน้านู่นหน้านี่ แล้วเราโมโห
หน้านี่คือหน้าเหี้ยหรือน่ารัก
พูดได้เหรอ
หรือ
เราอ่ะก็หัวร้อน เราก็เลยทักไปแบบในช่องข้อความเพจตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักกับเขาว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมเฮียอย่างเงี้ยแบบเราก็ทักไปด่าเพจ
อันนี้คือด่ามัน
ด่าพี่ปอ
อ่าเรียบร้อยนะฮะผมโอเคด่ากูกูทำอะไรผิดวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
ล้อเล่น
กูแค่ถามอ่าโอเค
เราก็ทักไปด่าคือตอนนั้นเราก็ใช้ถ้อยคำแบบด่าเลยอะหนึ่ง
เพราะเอารูปคุณไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ไม่บอกแล้วแบบ
โอ้นี่มึงผิดมากเลยนะไอ้บอล
เออเราด่าจบปุ๊บสิ่งที่เขาจะทำอะไม่มีคำว่าขอโทษเขาตอบแล้วว่ามาเป็นแอดมินด้วยกันเปล่า
แล้วเขาทำอะไร เดี๋ยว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  เผื่อเผื่อคนดูไม่เข้าใจนะคุณด่าเขาเพราะเขาเอารูปคุณไปโดยพลการ
แล้วก็มีการ
แล้วคุณโดน sexual harassment เยอะแยะ
เอ อใช่
แล้วเขาตอบกลับมาว่า
มาเป็นแอดมินด้วยกันเปล่าปากดีชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามนะ มันไปด้วยกันได้ยังไง คนเขาด่าขอขอคำขอโทษมึงเสือกให้เขามาทำงานด้วยกันกูไม่เข้าใจอีกเลยกูอยากทำงานที่ Apple กูด่าทิมคุกได้ไหม
ไม่คน
เพื่อกูได้ทำงานกับเขา
คนลงรูปอ่ะกับคนที่ขอเป็นแอดมินอะคนละคน
อ๋อคนละคน
ใช่ใช่เราก็เลยตอบตอบตอบไปว่าแอดมินเหรอโอเค
อ๋อนี่คือโดน sexual harassment แล้วก็ได้เข้าวงการมาซึ่งจริงๆต้องแยกกันก่อนนะฮะ
จนได้ดี
sexual harassment ไม่ไม่ตลกนะฮะ
มันไม่ตลกอันนี้
แต่อันนี้ได้งานนะฮะ
คือเราหัวร้อนจริงๆ แต่ว่าพอเราเขาชวนเรามาเป็นส่วนหนึ่งอะเราเราเราเป็น
เออ
เอฟ ซี เพจนี้อยู่แล้ว
อ่าอ่า
เราก็เลยแบบ เอ้ย ก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่หว่า ก็เลย
ความโกรธที่ความโกรธที่เกิดขึ้นก็เลย
จอยไป เออหายไปเลย แล้วเราก็ได้แล้วเราก็ได้เป็นแอดมินเพื่อเป็นการไปตอบด่าคอมเมนต์พวกนั้นแทนไง
กู กูงงง อ๋อคือคุณเอาความปากดีของสาวคนนี้
อ่า
มาเป็นเครื่องมือด่าเพราะมึงขี้เกียจด่ากูรู้ไอ้บอลมึงขี้เกียจเถียงกับเขาทีนี้ขอถามหน่อยก่อนที่จะมาเข้าแบบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเคยทำงานวงการบันเทิงหรืออะไรมาก่อนว่านี่ไหม
<laughs> เป็นไปได้ ไม่เคยคือพลอยอ่ะเรียนเป็นเอ่อ Communication Innovation of Tourism ก็คือจะเป็นการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวอยู่ที่มสวใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเราอ่ะก็มีจุดประสงค์ว่าเราอยากทำเบื้องหลัง
อืม
เพราะเราชอบตัดต่อคลิป
อืม
เราชอบอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ว่าบังเอิญว่าเราเข้าไปอ่ะแล้วเราได้เป็นดาว
ครับ
แล้วพอเป็นดาวอ่ะ
อืม
เราอ่ะก็เลยต้องมาเป็นตัวที่ออกหน้ากล้องมากกว่า แบบเป็นคนคอยพูดเป็นคนออกหน้า
อืมเพราะด้วยความว่าคุณคุยเก่งแหละคุณเป็นคนที่แบบ
เพราะเราได้เป็นดาวไง แต่ว่าจริงๆเราตอนเรียนอะเราอยากเป็นเบื้องหลังแล้วจังหวะนั้นอ่ะประมาณปีสองขึ้นปีสามช่วงช่วงนั้นมั้งพี่บอลอ่ะก็ชวนเราไปทำรายการรายการหนึ่ง
อ่า อืม ชื่อว่า
ชื่อว่าฟรีคิกแล้วคือตอนนั้นอ่ะเราไม่เก่งไม่อะไรเลย
อ่า
เราพูดไม่ได้เลย
คือ
week ประมาณสี่ week แรกอ่ะเรานั่งยิ้มอย่างเดียวอ่ะเราเกรงเราพูดอะไรไม่เป็นเลยแล้วแบบ
ครับ
มันก็เริ่มละลายพฤติกรรมใช่ไหมคะก็เริ่มหล่อหลอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อยู่จนรายการมันจบลงไปเลยแล้วด้วยความที่มันจะมีเหมือนกับว่าพวก produce เดียวกันอ่ะอีกอีกรายการหนึ่งอ่ะจะเป็นพี่คมอธิคมอ่ะ เออแล้วพี่คมอ่ะเขาเคยไปเป็นวิทยากรให้พลอยที่มหาลัย
อ่า
ก็เขาก็เห็นหน้าเห็นตานิดนึงก็เลยแบบชวนไปออกรายการอะไรเงี้ยคือเราอ่ะเหมือนกับมาจากการที่แบบโดนชวนไปออกรายการแล้วเราก็ไปออก
อืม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 
แค่นั้นเองเลยแล้วเราทุกอย่างอ่ะจุดเริ่มต้นที่มันทำให้พีคเลยตอนแรกอ่ะพลอยว่าน่าจะเป็น พวก status พลอยมากกว่า
อืมเพราะว่าเวลาคุณสบถบทด่าแล้วเนี่ย
ที่ทำให้ ใช่คือพลอยอ่ะไม่ได้คิดว่าตรงนี้เป็นงานตอนแรกพลอยก็เลยแบบว่าโพสต์ไปแล้วมันไอรู้สึกว่าไอโพสต์ที่ mass เลยอ่ะมันเป็นโพสต์ที่พลอยพูดว่าขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะเชลซีอาร์เซนอลหรือแมนยูอาร์เซนอลเนี่ยยังนับเป็นบิ๊กแมตช์อยู่ไหมคะช่วงที่มันร่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อคือ
คือเราอ่ะจะ พูดถึงทุกทีมไม่เว้นแม้แต่จะทีมตัวเอง
อ่าคุณคุณแซะทีมคุณตัวเองบ่อยด้วยช่วงพัตเตอร์
คือเราเราใช่คือเราเราเป็นของเราแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยเป็นที่รู้จักทำให้ Facebook อะยอด follow ถึง หมื่น คือโพสต์นั้นเลยครั้งแรกอะอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ทีนี้เนี่ยพอเราก็เริ่มมีชื่อเสียงในวงการแหละทีเนี้ยคำถามที่พี่ต้องถามเนี่ยเพราะว่านี่คือสิบแปดบวก
อ่ะฮะ คือ โอเคได้เลย
เคยเจอพวก เอฟ ซี แบบเวอร์ชั่นหื่นๆกามๆเนี่ยมีไหมหรือแม้กระทั่งคนในวงการที่แบบมาต้องมาต้ออาชีพไหนที่มาต้อคุณบ้างเนี่ยอ่า
เคยมี อาชีพนะ นักแสดง
นักแสดงระดับไหนตัวประกอบพระเอกหรือพระเอกหนังใหญ่หรือไง
มีพระเอก
พระเอกเลยเก่าไม่เก่า
อ่ะพระเอกก็มี เป็นพวกแบบวัยรุ่นอะไรอย่างงี้อ่าแล้วก็เป็นพระเอก
อ่าหนังวายหรือว่าหนังอะไร
ก็ <laughs> มีพระเอกแบบว่า
<laughs> ชักชักเป๋
พระเอกพระเอกแบบช่องอะไรอย่างงี้ก็
พระเอกช่องมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นักร้อง
นักร้อง
ดังมาก
ดังมากด้วยดังมากด้วย
<laughs> โอเคนักบอล
นักบอลไทยพรีเมียร์ลีกหรือ
โคตรดัง
โคตรดังด้วยเป็นตำนานนะโทษที
เป็นตำนานเป็นตำนาน
ตำนานด้วยมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกอินฟลูเอนเซอร์มีบางท่านมีไหม
โอ้อินฟลูเอนเซอร์มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเพจหลักไหนหลักล้าน
ไม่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 ค่ะไม่ไม่พวกพวกอย่างนั้นไม่มีพวกอาจจะไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ใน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 ทางฟุตบอล
หรือหลักแสน หรือไง อ๋อ
อันอันนี้พูดจริงๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางอื่นอะไรอย่างนี้แต่ละคนอะ
อ๋อเอาเป็นว่าคุณคุณอ่ะเป็นที่สนใจเยอะ
อ่ะโอเคได้ได้
แล้วเจอแฟนคลับ หื่นๆประมาณไหนบ้างเอาแบบเอาแบบเอาแบบแต่ละอย่างที่เคยเจอเลย
ก็เคย เคยเจอส่งของลับมาเหมือนกัน
ส่งของลับส่งกล้วยมาให้กิน
อ่าส่งมา
ส่งกล้วยมา
พลอยก็จะบอกว่าต้องซูมหาไหมว่าอยู่ตรงไหนถ้าเล็กแค่เนี้ยเก็บไว้ดูคนเดียวเหอะ
โอ้ เออ
อันเนี้ยคือพวกที่ส่งรูปมา
อ่าอ่า
เราเขาทำให้เรากลัวไง
อ่าอ่าอ่า
เราเลยอยากทำให้เขากลัวกลับ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือสำหรับรูปแต่ถ้าเป็นแชทอะก็จะเป็นประมาณนี้นี่อันหนึ่งที่บอกไว้เลย
อ่าอ่า เอาวันนี้อันนี้คือผมอ่านตามนี้นะครับน่ารักจัง
หาตามแชท
จับเยท่าหมาน่าจะดีหน้าเยจังมาเดี๋ยวจะ burn พี burn ฮีให้โอ้ โห
เออเจออย่างนี้เลย
พอก็เลยตอบกลับไปว่าไปบอกแม่มึง ไปบอกแม่มึงนะอีหน้าสับปะรดนะครับผมไม่ลองอยาก burn รูที่มึงออกมา พอแล้วโอเคกูว่ามัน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 ร้องไห้แล้วเอาเป็นว่ากูว่าพลอยโหดกว่ามันเยอะนะฮะ
อันเนี้ยแทบจะเป็นเรื่องที่โหดที่สุดรอบหลังแล้วพลอยก็เลยบอกว่าเกิด
อ่า
สักทีทำไมไม่ทำตัวทำไมมึงไม่ทำตัวให้มีประโยชน์กว่าการช่วยแม่ประหยัดผ้าอนามัยไปเก้าเดือนวะพ่อกับแม่มึงก็ดูลูกมึงแล้วร้องไห้ไปหลายรอบแล้วที่กำเนิดสัตว์นรกออกมาหยุดคุกคามคนอื่นได้แล้วถ้ามีคนทักแม่มึงไปแบบนี้จะชอบป่ะอีสกปรกตายไปก็ลกนรกคุกคามชาวบ้านเศษเวรบล็อกมึงแล้วกันขยะชีวิตไม่อยากลดตัวลงไปถ้าตายเมื่อไหร่ก็ทักมาบอกด้วยจะได้จัดงานฉลองให้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นกูกูร้องไห้เลย
แต่
โอ้โห
คือพลอยไม่ใช่คนที่อยากจะใช้คำพูดโหดร้ายขนาดนี้แต่อันเนี้ยบางอันอะมันรับไม่ได้พี่ปอ
อ่า
มันยังจะโต้ตอบเรานึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยแบบไม่ไหวเหมือนกัน
แต่จริงๆคือวิธีการรับมือที่ถูกต้องอ่ะคืออย่าไปคุยกับแม่งอย่าไปให้ราคามัน
ใช่ คือหลังๆอะพลอยก็อันนี้คือเป็นแชทเก่าเราเปิดให้ดูแต่หลังๆ
อ่านี่ตั้งแต่สมัยแบบ basic แบบแบบเพิ่งเริ่ม
ใช่ใช่แต่หลังๆอะเราก็จะไม่ทำอะไรเลยจะแคปเก็บเอาไว้มากกว่า
อืม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบว่าอารมณ์ดีหน่อยก็แคปแล้วก็โพสต์ลงเฟซลงเพจให้คนไปรุมเองเราไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉยๆใช่
อ่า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  อะไรแบบนี้ก็แขวนเข้าไปเรียบร้อย คุณคิดว่าที่คนมาแห่มาชอบคุณเนี่ยทุกๆวงการเนี่ย
อืม
คุณคิดว่าเพราะอะไรฮะ
เราไม่ใช่สายเซ็กซี่ขนาดนั้น
อืม
เราเป็นคนชอบใส่เสื้อเปิดไหล่เสื้อ crop อ่า
เพราะว่าพลอยจะไม่ใช่แนวแบบเปิดโชว์ร่องอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ แต่พลอยจะเป็นสายแบบแบบ
ว้าวว้าวแหวกแหวกให้มันดูมีเซ็กซี่แต่ไม่ได้แบบเอ็ก
อ่า ใช่ใช่ใช่
อะถึงขั้น เอ็กยังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่พลอยว่าจุดที่น่าสนใจพลอยจริงๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์
อืม
ที่มันทำให้ผู้ชายสนใจคือหนึ่งคือพลอยเป็นคนห้าวพลอยไม่ใช่แบบสายแบบอุ้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยพลอยจะไม่คนห้าวแล้วก็พลอยการดูบอลของพลอยมันเป็นการแบบว่าดูบอลแบบว่า
อืม
hardcore
พูดง่ายปากความปากแจ๋วแหละเป็นตัวน่าดึงดูดอย่างนั้น
เออ ใช่แล้วก็ถ้าใครเคยเจอพลอยจะรู้ว่าพลอยเป็นคน friendly พลอยจะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยสไตล์พลอยอยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าจริงบางคนเขาเข้าใจผิดว่าคือคิดว่าคุณอ่อยเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่นะไม่อ่ะคือถ้าเกิดว่าพลอยเจอคนที่ชอบจริงๆอ่ะพลอยจะแบบ
อ๋อไม่ไม่เหรอ อ๋อ
ค่ะ
อ่า
อย่างตอนไปงานล่าสุดที่เจอราเยอะๆ ก็จะมีงานโคตรยกกำลังเออแล้วเราแบบว่าได้ไปถ่ายรูปกับณนนท์เราก็จะแบบณนนท์ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อก็จะเขินๆเรียบร้อย
ก็ใช่ใช่ใช่
แปลว่าคือจริงๆแล้วคุณเป็นคนเรียบร้อยแหละแต่ถ้าสนิทอะคุณถึงจะค่อยออกออกลูกห้าว
คือจริงๆอ่ะพลอยรู้สึกว่าพอเราต้องทำงานตรงเนี้ย
อ่า
เราต้องเข้ากับคนให้ง่าย
อ่า
พลอยเลย พยายามเจอใครแล้วก็จะสวัสดีค่ะทักทายอะไรอย่างงี้ไงเอื
อ มพูดถึงอันนี้นิสัยนะที่คุณคิดว่าเป็นเสน่ห์ของคุณแต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอะไรที่ทำให้ผู้ชายหันต้องหันมามองคุณ
อ อ่ะสวยไงทำไมอ่ะ
สวยอ่ะคิดว่าอะไรคุณสวยจากอะไรตาจมูกปากโหนกแก้มหูหรืออะไร
ก็ น่าจะเป็นจมูกกับคางที่เด่นๆว่าแบบ
ทำมาเยอะ
ไม่เคยทำศัลยกรรม
นี่ฟังไว้นะครับใครที่คิดว่าพลอยทำศัลยกรรมบอกไว้เลยว่า
ไม่เคยทำศัลยกรรม
นี่คือของแท้
เออ
คุณแม่คุณพ่อให้มา
ใช
อย่างนี้เลยถ้ามีคนคิดว่าคุณเป็นคนเซ็กซี่เนี่ยคุณจะบอกว่าเขาว่าไงจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไง
่ เราไม่ได้เซ็กซี่เราไม่ได้เราไม่ชอบที่เราไม่กล้าใส่บิกินี่อะไรอย่างงี้ด้วยซ้ำคืออย่างพลอยพลอยรู้สึกว่าเราเป็นคนแขนใหญ่เราเป็นคนขาใหญ่เรารู้ว่าเรามีจุดด้อยตรงไหน
อืม อืม อืม
เราก็อยากจะปิดจุดด้อยตรงนั้นแล้วก็โชว์จุดเด่นขึ้นมาแค่นั้นเองก็เราก็จะชอบใส่แบบว่าเราเอวคอดเราก็จะชอบใส่เสื้อ
อืม อ๋อ
crop ที่แบบว่าสั้นๆหน่อยหรือว่าเราก็จะเปิดไหล่แล้วก็ปิดแขนพลอยจะเป็นคนใส่แขนยาวแทบตลอดตลอดเลยอะไรอย่างงี้ถ้าใครเห็นรูปพลอยอ่ะหรือแม้แต่พี่ปอพี่บอลอ่ะน่าจะเห็นว่าในรูปที่แบบบางทีใส่เสื้อกล้ามใส่เกาะอกอ่ะ
อืม อืม
แต่คือถ่ายรูปเสร็จพลอยใส่เสื้อคลุมตลอดนะ คือแค่ถ่ายรูปเฉยๆอะอยากให้รูปมันดูสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ชอบแต่งตัวเปิด
พี่ให้ห้าแสนใส่บิกินี่ ถ่ายบิกินี่ถ่ายใส่ไหม
ใส่ตั้งแต่ห้าหมื่นแล้ว
เราเราลงทุนกันดีกว่าทุกคนครับเราจะลงทุนกันดูพลอยใส่ชุดว่ายน้ำเออ
โอ้โหโคตรชั่วเลยอะ
อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องฟุตบอลบ้าง
อืม
สมมุติแบบคุณจะเป็นแฟนนักบอลสักคนหนึ่งมีสเปคไหมว่าไม่ไม่ต้องนักบอลก็ได้เอาผู้ชายก่อนสเปคผู้ชายที่คุณชอบขอแบบไหน
ชอบคนจมูกโด่งสูง แต่ว่าสูงหลังๆเริ่มตัดทิ้งแล้ว คือแบบก็รู้สึกเฉยๆอะแล้วก็หน้าตาดูแบบ bad boy อะ
อ๋อคือชอบคน bad bad
ชอบคนหน้าตา bad หน้าอย่างเดียวพอนะสันดานไม่ต้อง
อ๋อนิสัยไม่ไม่ต้อง bad อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องบอลบ้างนักบอลคนไหนที่แบบ
อ่ะ
ทางของคุณเลยเห็นแล้วแบบกรี๊ดลั่น <laughs> อย่างเงี้ยมีไหม
ณตอนนี้เหรอคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยอะคือ
เอาเมื่อก่อนเลยก็ได้หรือตอนนี้ก็ได้
เมื่อก่อนตอนตอนชอบเชลซีเนี่ยเข้ามาชอบหน้าอาซาก็มาชอบชิลูชิลูไอเนี่ยชื่ออะไรวะลิเวอร์พูลตัวใหม่อะ
เบนชีเวลได้ไหมอ๋อสโบสไลน์
เฮ้ยเออหูยถ้าหล่อมากสวัสสลายแล้วก็เบนชิวิลก็โอเคอย่างเงี้ย
เมสันเมาส์อะแมนยู
ก็โอเคแต่ว่าหน้าเมาส์มันดูเป็นคนดีไปหน่อยอะ
อ๋อ
ไม่ค่อย
อ๋ออย่างว่าเธอชอบ bad bad ถ้าพลอยเนี่ยสามารถไปสิงนักบอลได้คนหนึ่งคุณจะทำอะไร
จะสิงใครแล้วก็จะทำอะไรเหรอ
กับนักบอลอ่าสิงใคร อ่าอย่างสมมติสมมติถ้าถ้าไม่เข้าใจคำถามพี่ถ้าพี่สามารถไปสิงใครได้สักคนหนึ่งพี่อยากจะไปสิงยูอามิคามินางเอกหนัง เอ วี ญี่ปุ่น
เพราะ
พี่อยากจะรู้ว่าร่างกายเขาเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้เออส่องดูเลยมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
พลอยเชื่อว่าคำตอบพลอยอ่ะคงมีคนตอบไปแล้วพลอยอยากจะลองเป็นเมสซี่
อ่ามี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 ยุ้ยยุ้ยเพิ่งตอบไปแต่ยุ้ยอยากรู้ไลฟ์สไตล์เขาว่ามันเป็นยังไงแต่ส่วนพลอยอ่ะอ่ะพลอยทำอะไรอย่างแรกเลย
ใช่ อยากรู้เหมือนกัน อ่ะเราเปลี่ยนก็ได้เพอเมสซี่เนี่ยเรารู้สึกว่าใครๆก็อยากเป็นใช้คำนี้ได้ไหมเมสซี่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นสักคนหนึ่งใช่ป่ะณตอนนี้นะ
อ่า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  ครับ
เราอยากลองเป็นทอสโบลี่
อยากอ๋อนี่ไม่ใช่นักบอลนี่อยากเป็นมหาเศรษฐีเลย
เราอยากรู้ว่ามันมีเงินอย่างเดียวจริงๆไหมหรือสมองมันเป็นยังไงความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยไม่เราอยากรู้เฉยๆไงว่า
เอาแล้วโอ้โห โอ้โห
ทอสโบลี่อ่ะมันโง่อย่างที่คนคิดจริงๆไหม
เอาแล้วโอ้โห
ไม่เราเราอยากรู้เฉยๆไงว่าแบบ
โอ้โห
มันมันโง่ขนาดนั้นไหมอะไรอะไรอย่างนี
อืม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  อืม้อืมอืมเขาคงไม่โง่หรอกเขาเป็นมหาเศรษฐีขนาดนั้นได้คงคงไม่น่าจะโง่หรอกแต่เรื่องเรื่องฟุตบอลเขาอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ ไม่ อยากรู้ว่าแบบ อยากเอ้ยเอ้ยแต่ขอขอแทรกนิดนึงถ้าต้องเป็นนักบอลจริงๆมีคนหนึ่งที่อยากรู้
อะไรฮะ อะใครฮะ
กองเต้
กองเต้ทำไมฮะ
คือก็มันมีแต่คนยกยอเขาว่าเขาเป็นคนนิสัยดีขี้เขินอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์เขามันมันเป็นอย่างที่คนชอบบิวจริงๆไหมว่าเขาแบบทั้งสมถะอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นเหมือนพี่ก็ได้
เป็นยังไง
ชอบเหมือนกัน
ชอบอะไร
ชอบผี
ชอบผีอ๋อ
เออชอบผีชอบดูเรื่องราวของผีแบบสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้เออ
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหนวะจะไปหามันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หายังไงอะ
ก็บางทีก็ยืนอยู่ตามข้างทางผีอะ
แถวนี้มีผีไหม
แถวนี้อะฮะมีนะก็ย้อนเข้าไปเส้นรัชดาเนี่ยผีเพียบเลย ล้วนๆเลยผีล้วนๆเลยลองซ้ายขวามีผีหมดก็แล้วแต่ว่าตกลงราคาคุยกันผีแบบไหนก็ลอง
ผีขายด้วยเหรอ
ผีขายใช่ครับผีขายด้วย และนี่คือพลอยติดตามพลอยได้ที่ไหนบ้างมีกี่รายการ
ติดตามได้นะคะที่เพจเรื่องของพลอยนะคะแล้วก็ ไอ จีชื่อพลอยซูรี่นะคะแล้วก็จะมีรายการโคตรเซียนของทางโคตรครูนะคะติดตามได้ทางโคตรครูว่าเขาจะเรียกพลอยไปออกอะไรบ้างเพราะว่าโคตรครูเรียกพลอยไปออกอะไรพลอยก็ไปพอๆกับที่พี่บอลเรียก
อืม อืม มีมีรายการโคตรเฮียไหมที่พี่อยากขอออกบ้าง <laughs> อ่าเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพลอย สุรีนะฮะและขอบคุณนี่ครับ เสื้อยืดขั้นเทพที่ทุกคนใส่แล้วจะเปลี่ยนจากคนสามัญธรรมดากลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติ
เป็น เฮ้ย
เทนนี่เชิ้ตเสื้อยืดใช้แบบ super cotton มันนะฮะโทษที
ตัวนี้เป็น heavy cotton นะคะจะเป็นผ้าแบบว่า
heavy cotton heavy cotton
cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวนี้เนี่ย
เนี่ยคนทำ มึงทำการตลาดไม่พูดไอ้นี่ไม่ได้สคริปต์มาก็ต้องแต่งไปเรื่อยเปื่อย
เสื้ออันนี้นะคะเราใช้เป็นของเอ่อเสื้อเนื้อเสื้อเป็นของ Hip Tag นะคะซึ่งเป็นเสื้อที่ดังมากไม่มีตะเข็บรอบตัวนะคะเราจะเห็นได้เลย
มีแต่ตะขาบรอบตัวแทนนะครับผม
ถูกต้องค่ะเฮ้อะไรปะ
อย่าลืมเสื้อเทนนี่ everyday with Tenny ใส่เสื้อตัวนี้เหมือนมีเทนนี่อยู่กับคุณทั้งวัน
โอ้โหใครจะซื้อเลยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้ติดตามว่าอินฟลูเอนเซอร์คนหน้าจะเป็นใคร
ค่ะ
พบกันกับ last minute คิด สิบแปด บวกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ